กับสบายดียามแลง กับสบายดีสุขุสุคนเด้อ สู่หม่องและสู่บ่อน บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ทุกซอกทุกมุม มื้อนี้ก็ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พ่อต้า ละสรุปแล้วนี่สวนมันหรือสวนหญ้าเจ้าอันนี้
เบิดทั้งสอง
เบิดทั้งสอง <laughs> โพดโพพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ต้นหญ้าเหม็นพี่น้องเอ้ย สวนมันแต่ว่าหญ้าขึ้นหลายพี่น้อง เด้เฮาถางออก โตเฮาถางออกกับเด้นะ เป็นเออเติดเลยพี่น้อง
สมุนไพรเนี่ย
สมุนไพรบ่นี่นะ โอ้ พ่อต้าว่าหญ้าสมุนไพรอยู่ว่าซั่น ใกล้สิได้ให้เจ้าเฮ็ดสมุนไพรแล้วคันแนวนี้ เด้โตเสียแล้วนี่พี่น้อง โตถางแล้ว เป็นเออเติดเลย สองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้หยุดได้หย่อน พ่อต้าบ่พาหยุดบ่พาหย่อน ลงตั้งแต่เว็นๆ แดดๆ แต่เช้าก็จนได้สิ เกือบเที่ยงนะ จั่งได้ขึ้นนะ ยัง 3 นาทีก็เที่ยง จั่งได้พาขึ้น
ปานนั้นยังบ่ครึ่ง
ปานนั้นยังบ่ทันครึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางไหนก็คืออยู่นะพี่น้อง สรุปแล้วมันสวนมันหรือสวนหญ้าพี่น้อง เบิ่งนำกัน
เอา อดเอา
อดเอาว่าซั่นพ่อต้า
ปีหน้าน่ะบ่ปลูกมันเดิน
นั่น ปีหน้าบ่ปลูกเดิ่นตัวนี้ว่าซั่น ไว้ปล่อยให้งัวกินซะ
ไว้ให้งัวกิน มันคือมักเกิดแท้หญ้า
หญ้าเกิดโพดโพพี่น้องเอ้ย
ปีหน้าเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ให้หญ้าเกิดอีก
เอ้า ย่านแต่หญ้าตัวนั้นได้สิเกิดขึ้นก่อน นั่นๆๆ น่ะ หญ้าน่ะ หญ้าใบขนๆ น่ะ
เราต้องเอาตัดเอามันก่อน
เอาจักรตัดเนาะ แล้วก็ให้แต่หญ้าตัวน่ะป่งเนาะ โพดโพพี่น้องเอ้ย หากถางออกกับแป้นก็เห็นอยู่มันเฮานะ เบิ่งแน่ ถ้าถางออก อันนี้ยังบ่ทันถางแล้ว
มันขึ้นมาทำนี่แหละ
โอ้
เอาตัดตัดตัดไปแล้วก็แล้ว
มีอยู่ต้นมันแต่ว่าหญ้าหุ้มเบิดพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่มีเวลาสิอันมาถางเนาะ เฮาก็สละเวลามาสองมื้อกับพ่อต้าจนสิเป็นอันอื่น แดดก็พอแดด โพดโพ นี่มันบ่แม่นสวนมันแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าซาเบิ่งข้างนี่นะ มันสวนหญ้า พ่อต้าพาปลูกหญ้าแล้วคะแนน แต่ว่าภายเบื้องนั้นน่ะมีแน่อยู่พี่น้องเด้ ทางนั้นบ่ค่อยมีหญ้าปานใด แป้นแน่ทางนั้น แต่สรุปมาข้างนี่ตินี่บ่ได้เห็นหยังเลย บ่ได้เห็นมันเลย เห็นแต่หญ้า แต่พันธุ์ลุ่มน่ะก็มีอยู่ก็บ่หลายปานใดทางพุ้น แต่ว่าพอเหลียวเห็นเนาะ มันกำลังเขียวพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจักมื้อสิแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นก็ดำนาได้หลาย ผู้แล้วนำแล้วก็มีอยู่ทางในบ้าน เฮาน่ะยังบ่ได้ดำพี่น้องเอ้ย จักสิโง่ใส่หยังใส่ยา ยังบ่ได้ดำไฮ่ดำนาเลย แม่บ่าวลุงมันก็โลกะแล้วมื้อนี้ แม่น้องอ้อนกับมื้ออื่นโลกะว่าซั่น ยังเหลือแต่เฮาเป็นคนสุดท้ายพี่น้องเอ้ย จักสิโง่ใส่มันบ่จักสิโง่ใส่นา หมู่ผัดทางเสียหญ้าแล้วแล้ว เฮาผัดยังบ่แล้ว จักสิเฮ็ดแนวใด คอยดำไปพู้นแหละ เบิดเดือน 9 พู้นแหละ
ยามแล้งคาแต่เวียกหมู
นะ
เวียกเฮาแล้วก็ลงเขายามนา
ยามแล้งก็ยากเวียกพี่น้องเอ้ย เฮาก็เด้ สู้ไป ปีหน้าพ่อตาว่าสิบ่พามาปลูกแล้วเดิ่นโตนี้ มันหญ้าหลายเกินว่าซั่น สิเอาไว้เลี้ยงงัวซะว่าซั่น ปีหน้า ป้าด แดดออกมาเป็นแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย แดดแจ๊ะแดดแจ่มออกมาแล้ว แฮงเขียวขนัวเลย มันเฮาก็เด้ ทางนั้นน่ะงามแน่อยู่มันเฮากะเด้ แต่ว่าหญ้ากะขึ้น แต่ว่ามันกะงามสมควรอยู่พี่น้อง ทางเบื้องนั้นน่ะไคแน่ ตาว่าสรุปแล้วนะ ทั้งสวนหญ้าทั้งสวนมันว่าซั่น มันอยู่นำกันว่าซั่น
ปีหน้าสิปะให้หญ้าขึ้นซะ มันก็อยากขึ้น
หญ้าสมควรเจ้าว่าอยากกุ้มมาจักงัวเฮาเนาะ
ว่านี่แหละ
ทั้งอยู่ลุ่มทั้งอยู่เทิง เละรอว่าหญ้าพี่น้องเอ้ย โพดโพ น้องนิดขึ้นแล้วบ่นี่ จักโมงแล้วนี่ ขึ้นแล้วคือบ่เห็นเนาะ สองอ้ายน้องเพิ่นไปรับจ้างพี่น้องเอ้ย
ลง 3 โมงขึ้น 5 โมง
ไปรับจ้างสาวบัวไล สาวบัวไลจ้างดำนา ก่อนนั้นสิดำนาตัวเองก็ให้ลูกไปหาเงินซะก่อนพอได้ใช้ สองเฒ่าก็มาสวนมันเสียหญ้า
มันขาดแฮง
มันสดแฮงว่าซั่น สองสาวเพิ่นก็ไปดำนารับจ้าง แล้วแม่ตาสิพาไปเบิ่งทางอัน ทางเสียแล้วเนาะ ทางถางแล้ว ถางหญ้าแล้ว ตัวถางออกนี่ก็ โอ้ย หญ้าก็ดีพี่น้อง มื้อนี้ ถางออกแล้วเฮาก็สิหุบมาให้งัวได้นี่นะ เด้ ทางนี้ถางแล้วแล้วพี่น้อง นี่ เป็นเติดเลย พากันเฮ็ดสองมื้อ กันเฮ็ดสองมื้อ ว่าสิแล้วก็ป๊าดโธ่ ไถข้าวออกยางตายพู้นแหละพี่น้องเอ้ย สองคน แต่ละมื้อพ่อตาพาอยู่จนเที่ยงจนบ่าย เพิ่นกินข้าวแล้วก็บ่ได้พัก บ่ได้ผ่อน บ่ได้นอน บ่ได้พัก กินข้าวแล้วก็ล้างมือแล้วก็ลงเลย นี่ ทางนี้นะงามแน่พี่น้อง มันเฮากะโอเคแน่ทางนี้ เสียหญ้าออกก็คือว่าคือมันแน่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ไคแน่อยู่ เพราะว่าเฮากะเสียแล้วก็สิใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วเฮาก็สิดำนาพี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ยก็จักสิจักมื้อ ซื้อโง่ใส่นางใส่ยาเลย เฮาก็ได้ ยากเวียกหลายอย่าง บ่หลายคน แต่ก็อยากได้พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ปลูกก็ผัดอยากได้ เฮาก็ต้องได้สู้พี่น้อง แนวใดก็ต้องสู้ สู้ด้วยน้ำพักน้ำแรง แนวใดก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ช่องของแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องพาโชคนำแน่เด้อพี่น้องเอ้ย พอได้อันมีรายได้เข้าใช้ในครอบครัวของแม่ต้าเองหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้หน้าเวียกพี่น้อง เฮากะบ่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็เลยบ่ได้ค่อยมีเวลาสิไปทางใด แล้วก็สิได้ถ่ายคลิปเนาะ กะมื้อถ่ายมื้อบ่ได้ถ่ายก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เฮากะยุ่งยุ่งนำเวียกนำงานหลาย ยากหลายช่วงนี้ เลยขอฝากนำเอฟซีทุกท่านเนาะ ฝากนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่หั้นแหละ เบิดสุผู้สุคน ฝากนำพี่ป้าน้าอาหั้นแหละ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดเข้ามาดูรับชมหลายๆ พอมีรายได้เข้าใช้ในครอบครัวพี่น้องเอ้ย ยามหน้านาแล้ว ลงเวียกลงงานเฮาก็ยากหลาย ซื้อเครื่องใช้ของสอย ซื้อกินซื้ออยากนะพี่น้องเอ้ย ยามเวียกเฮาก็บ่ค่อยมีเวลาสิได้ไปหาอยู่หากินพอเท่าใดเนาะ คันว่าหน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาแต่เหิงแหละ เห็ดก็มื้อไปมื้อบ่ได้ไป เฮาก็ยากนำเวียกนำงาน ตื่นมาผัดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูก ป้อนข้าวหลานเพื่อสิแล้ว ทางนั้นกะ ทางนั้นยังบางแน่ หญ้าก็มีอยู่ก็บ่หลาย ไคแน่ ไคกว่าทางลุ่ม แม่น ทางนี้แหละ อันนั้น คันดอนนี่วิดก็ไคแน่นะ อันนี้ก็มีก็บ่หลายปานใดพี่น้อง ไคแน่ โตทางบางแน่ สำหรับคลิปนี้แม่ต้าก็สิได้ขอลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆ กดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆ ช่องของน้องพาโชคแหน่เด้อ พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคน พอได้ค่าขนมให้นางพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี